สวัสดีครับผม อันนี้มา test นะครับตัว ส่งภาพเสียงนะครับของ Hollyland นะครับผม เป็นรุ่น Mars สามร้อย Pro นะครับ รุ่นนี้ไม่มีเสาแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวส่งนะครับ จะมี hood นะครับ แล้วก็นี่ตัวรับครับผม กล่องไม่มีครับ ตอนนี้มีเหลือเคสอย่างเดียวนะครับ ครับผม อันนี้เราลองเปิดนะครับ ตัวเครื่องจะมีจอขึ้น มองเห็น อ่า ขึ้นที่ทีวีนะครับ เดี๋ยวจะล็อก channel ครับ สี่ครับ ตัวส่งเป็นสี่นะครับ เดี๋ยวดูตัวรับ เดี๋ยวมันจะ auto หาเองนะครับ อ่าครับผมขึ้นสี่ละ อ่าภาพมาแล้วนะครับ อ่าผมลองเอาเมาส์ขยับให้ดูนะครับ อ่าทั้งภาพทั้งเสียงไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม ไม่รวมแบตนะครับผม มีตัวเคสพลาสติกแข็งให้ครับผมแค่นี้